ก็ดู feel feel นะ ภาพรวมก็ ติดแกรม ว่าเขาไม่ได้ บ้านมันคงเก่า มันเลยไม่จึ้งเนาะ
อืม
อะไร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  อะไรอะ
เสียงมือถือผมครับ หัวหน้าครับ ผมขอโทษนะครับผมต้องรับสายนี้ โหยโม่ เออถึงถึงแล้ว ไม่ต้องห่วง โอเคโอเค เออ
แล้วทำไมไม่รู้จักปิดเสียงเนี่ย เราจะปิดเสียงกี่โมงเนี่ย
ผมปิดเสียงแล้วนะครับ
ฮะ และเสียงดังแบบตะโกนเนี่ย มันมาจากไหนอะ
หัวหน้า เรากลับกันนะครับ
พ่ออย่าอ่อม โอกาสทางคะแนนมาแล้ว พูดตามหนู เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ผีชั่ว
ไอ้ หืม
พูด
เฮ้ยไอ้ผีชั่ว
ไปมุดหัวอยู่ที่ไหน
ไปมุดหัวอยู่ที่ไหน
แน่จริงอ่ะ ก็มาสิงกูเด้
แน่จริงอ่ะก็มาสิงกูเด้ ไปเล่นกับระบบเขาไม่ได้
หัวหน้าครับ เสียงเงียบไปแล้วฮะ หัวหน้าสุดยอดเลยอะครับ
เห็นไหม ต้องให้ถึงตัวแม่ตัวมัม เก็บของกันเถอะ
ครับ หัวหน้ารอด้วยครับ